เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย ผมขอส่งความปรารถนาดี มายังพี่น้องสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำเกษตรกรทุกท่าน ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านมีความสุขสมหวัง สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และท่านที่เดินทางกลับภูมิลำเนาและท่องเที่ยว ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยตลอดการเดินทาง สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ
สวัสดีครับ เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย ขอให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยมั่งมี ปลอดโรคพ้นภัย มีสุขภาพแข็งแรง และขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านปลอดภัยในทุกการเดินทาง สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ